ค่ะก็อันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะที่จะมาเล่าเรื่องเร้นลับเกี่ยวกับไสยศาสตร์ก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะสมัยที่เอ๋อะเออดูดวงนะคะอยู่ตลาดอยู่ในตลาดนะคะใกล้ๆกับเดอะมอลล์ก็ เป็นเป็นเรื่องที่ลูกค้าค่ะ เขามาเล่าให้ฟัง เองเลยแล้วก็เป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นเมียหลวงค่ะแล้วก็ถูกเมียน้อยเนี่ยแหละทำของใส่ ทางทางผู้หญิงคนนี้ ก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาถามว่าร้ายไหมก็ไม่ร้ายนะ ถ้าถามว่าฉลาดไหมผู้หญิงคนนี้เป็นคนฉลาดค่ะเขา เขาบอกว่าเออเขาบอกว่าสมัยที่ว่าเขายังไม่แต่งงานอะไรกับผู้ชายคนนี้เขาอะทำงานหาเงินอะไรอะได้มากกว่าผู้ชายอีกแต่พอมาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้คือพอมีลูกเนี่ยคือเขาไม่อยากให้คนอื่นมาเลี้ยงลูกเขาไงเขาก็เลยออกจากงานลาออกจากงานเนี่ยแหละมาเลี้ยงลูกเองอะไรเองหมดแล้วก็ส่วนผู้ชายเนี่ยเขาเป็นเซลล์ค่ะทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งเป็นเซลล์ก็เงินเดือนก็โอเคนะแต่ว่าทางผู้หญิงเนี่ยจะจะเก่งกว่าเพราะว่าทางคือทางทางผู้หญิงเนี่ยคือเขาจะทำงานทางด้านวิศวกรไงคือผู้หญิงเนี่ยเป็นเป็นวิศวกรแต่ว่าผู้ชายเนี่ยเป็นเซลล์แล้วก็ผู้ชายจะออกต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ยบ่อย ทางผู้หญิงเขาก็เล่าให้ฟังนะว่า คือสมัยก่อนน่ะเขาไม่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย แล้วก็เป็นคนไม่ดูดวงเขาเป็นคนไม่ดูดวงแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ถามว่าเออ เคยดูดวงไหมก็มีเขาก็บอกว่าเนี่ยเออเพื่อนเขาเนี่ยชอบดูดวงมากเลยเขาก็เพื่อนเขาก็ชวนเขาไปดูดวงเขาก็ไปตามเพื่อนหมอดูก็ทักนะว่าเนี่ยเออให้ระวังนะสามีอ่ะจะไปมีเมียน้อยแต่เขาก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะเพราะว่าเขารู้นิสัยสามีเขาไงว่าเออคือ เขาเรียกว่าเขารู้ไงว่าสามีเขาเนี่ยคือรักเขามากแล้วก็รักลูกมากเขาก็ไม่ไม่เชื่อว่าผู้ชายอ่ะจะไปมีเมียน้อยแต่ทีเนี้ยคือเรื่องอ่ะมันมาแตกก็เพราะว่าช่วงที่ช่วงมีช่วงหนึ่งอ่ะ จะมีเบอร์ลึกลับเนี่ยโทรมากวนผู้หญิงคนนี้ตลอดเลยบางทีโทรมาก็ไม่พูดบางทีก็โทรมาด่าเขาก็เลยเริ่มสงสัยแล้วว่าเนี่ยสามีน่าจะมีภรรยาน้อยเขาก็พยายามแบบพยายามเช็คพยายามสืบพยายามเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนผู้หญิงอ่ะเป็นเป็นวิศวกรไงแล้วก็เขาก็เออพยายามแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็พยายามแบบ สืบสืบแบบของเขาอ่ะเหมือนผู้หญิงคนนี้เขาก็จะรู้จักโปรแกรมเมอร์เยอะรู้จักอะไรเยอะเขาก็แฮ็กก็เขาทำยังไงของเขาไม่รู้นะเขาก็แฮ็กเข้าไปดู เอ่ออีเมลอีเมลของผู้ชายได้ แล้วก็เขาก็เห็นหมดเลยไงว่าเออเนี่ยผู้ สามีเขาอะมีการ เมลคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนเนี้ยเมลมาขอเงินด้วยแล้วก็ทีเนี้ยเขาก็เอ่อทะเลาะกันบ้านแทบแตก แล้วก็ญาติพี่น้องก็บางคนก็ยุให้หย่ากันบางคนก็เออพยายามจะให้คืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แต่ตอนนั้นน่ะคือสงสารลูกก็เลยไม่หย่าก็ ทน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 อยู่แรกๆก็เครียดแต่พอผ่านไปได้สักปีหนึ่งเนี่ยเขาเขาเริ่มเริ่มจะ เริ่มจะรู้แล้วไงว่าอ๋อคือผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็มีผัวอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นความผิดที่ สามีเขาไม่ดีด้วยแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ดีด้วยแล้วก็คือสามีเขาเนี่ย ไปจีบผู้หญิงคนนั้นก่อนแล้วก็ผู้ชายผู้ชายอ่ะรู้อยู่เต็มอกนะว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีผัวอยู่แล้วแต่ก็ชอบชอบผู้หญิงคนนี้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คือสวยเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็เออ เหมือนกับเห็นปุ๊บแล้วชอบปั๊บอะพอเห็นปุ๊บก็ชอบเลยอะแล้วก็จีบแล้วก็จีบติดด้วยก็เลยมีการแอบคบหากันมาเรื่อยๆแต่ก็เป็นลักษณะนานๆทีเจอนะก็สามเดือนเจอกันทีนึงโดยที่ว่าเออพอเจอกันทีผู้ชายก็ก็ต้องเหมือนกับว่าก็ต้องมีเงินไปให้ทางนั้นน่ะแล้วก็ผู้หญิงเขาก็อยู่กับสามีเขาโดยที่ว่าทางสามีของผู้หญิงคนนี้ ก็ เออ รู้เห็นเป็นใจอ่ะเหมือนสนับสนุนเหมือนแบบ ยังไงอ่ะ คือเหมือนเขาอยู่กันได้อ่ะเหมือนกับว่าเออทางทางผู้ชายก็สนับสนุนให้ทางเมียตัวเองมาหลอกเอาเงินทางฝ่ายเนี้ยให้เยอะที่สุดแล้วก็ทางฝ่ายผู้ชายก็เออช่วงที่ต้องออกไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยขากลับก็จะแวบ ไปหาผู้หญิงคนนี้ตลอดก็มีการนัดเจอกันในคอนโดบ้างในโรงแรมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางผู้ชายเนี่ยเขาก็จะมีคอนโดอยู่ต่างจังหวัดด้วยก็ทางมันก็ความสัมพันธ์มันก็เป็นเป็นแบบนี้มา มาหลายปีเขาก็บอกว่าเป็นแบบนี้มาหลายปีอ่ะจนทางเมียหลวงเนี่ยเขาก็เริ่มแบบ คือเริ่มจะชินเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาเนี่ยห้าปีแล้วทางผู้หญิงเนี่ยบอกได้เลยว่าชินเพราะว่าคือตอนนี้ก็คือตั้งแต่ลูกยังเขาเรียกอะไรนะตั้งแต่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่ลูกอ่ะยังคลานอ่ะยังเดินไม่ได้จนตอนนี้ลูกก็ห้าขวบจนจนลูกเนี่ยเข้าโรงเรียนไงลูกเนี่ยเออต้องเข้าเรียนอนุบาลแล้วเพราะว่าเพราะว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ลูกเพิ่งเกิดอ่ะจนลูกเรียนอนุบาลอ่ะจนจะขึ้นประถมอยู่แล้วแล้วก็มันมามีปัญหามันมามีปัญหาตรงที่ว่า ทางฝ่ายเมียน้อยอ่ะทำของใส่เมียหลวงจะให้เมียหลวงเนี่ยตายแล้วก็พยายามทำของใส่ผู้ชายด้วย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยทางผู้ชายเนี่ยได้รับมรดกนะเพราะว่าแม่ผู้ชายอ่ะเสียแล้วก็ทางญาติพี่น้องเขาก็เลยตกลงกันว่าจะขายที่ดินแล้วแบ่งเงินซึ่งซึ่งเรื่องนี้ทางฝ่ายเมียน้อยก็รู้แล้วก็ทางฝ่ายเมียหลวงเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะว่าตัวเองจะโดนของแต่ก็ทางฝ่ายเมียหลวงเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเริ่ม เมื่อก่อนเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีนะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มเห็นผงเห็นผีเริ่มเริ่มรู้สึกแบบเหมือนแปลกๆอ่ะขึ้นแต่ก็ไม่คิดอะไรไงทีเนี้ยพอไปดูดวงอ่ะหมอดูก็จะชอบทักว่าโดนของโดนของแล้วก็ให้ระวังเมื่อหมอดูทุกคนก็จะทักตรงกันหมดเลยนะว่าเออเนี่ย คุณจะมีปัญหารักสามเศร้านะแล้วก็เป็นรักที่ไม่ถูกต้องทำตามทำนองคองธรรมทางเมียหลวงเขาก็เขาก็เงียบๆเขาก็ไม่คิดอะไรนะจนจนจนมาจนมาจนมามีปัญหาหนักๆก็ตอนที่สามีเขาเนี่ยเป็นบ้าก็คือว่าผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆก็คลุ้มคลั่งเป็นบ้าก็คือจากจากคนปกติปกติเนี่ยอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนทำงานไม่ได้เพ้อหน้าดำแล้วก็เพ้อจะไปหาแต่เมียน้อยแล้วก็เพ้อพูดไม่รู้เรื่องบางทีก็พูดรู้เรื่องบางทีก็เพ้อไม่รู้เรื่องแล้วก็บางทีก็อยู่ดีๆก็ด่าเมียหลวงอยู่ดีๆก็ด่าเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผู้ชายกลายเป็นคนที่แบบสภาพอารมณ์ไม่ปกติเดี๋ยวก็ด่าคนนั้นเดี๋ยวก็ด่าคนนี้ทีเนี้ย ทางทางทางผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆเอ๋นะทางผู้ชายเป็นคนมีเซนส์นะตัวผู้ชายเนี่ยมีเซนส์คือทางผู้ชายเนี่ยเขาเขาเขาตอนนั้นน่ะณอารมณ์ตอนนั้นน่ะเขาอะ ไม่รู้ว่าใครทำของเขา เพราะว่าใจเขาอะรู้ไงว่าใจเขารู้เลยว่าทางพ่อแม่พ่อแม่ของเมียหลวงเนี่ยทางพ่อแม่ของเมียหลวงเนี่ยเกลียดเขามากแล้วก็ทางเมียหลวงเนี่ยก็ ก็เหมือนกับแบบความรักที่เคยมีมันก็น้อยลงอ่ะคือคือตอนณเวลานั้นอ่ะทางผู้ชายอ่ะไม่รู้ว่าใครทำของเขาผู้ชายจะสงสัยทั้งเมียหลวงทำแล้วก็สงสัยเมียน้อยทำด้วยเพราะว่าผู้ชายไม่รู้ว่าใครแล้วแล้วแต่ว่าผู้ชายเนี่ยมีเซนส์มีเซนส์ก็ตรงที่ว่าเขาอะรู้รู้ว่าเขาโดนของเพราะว่าเขาเห็นแล้วก็ก่อนก่อนเขาเขาเห็นแล้วก็เขาสัมผัสได้ว่าเขาโดนทีเนี้ยทางผู้ชายอ่ะเหมือนมีเพื่อนเป็นเป็นไอเนี่ยเป็นพวกที่แบบชอบสะสมพระเครื่องอ่ะเป็นพวกที่แบบชอบเล่นของชอบชอบเออชอบอะไรชอบหาพระดีๆมาสะสมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้จักอาจารย์ดีๆอาจารย์เก่งๆเยอะเขาก็เลยเออไปหา แอบแบบเก็บข้าวเก็บของอ่ะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็หนีหนีไปอยู่กับเพื่อนคนเนี้ยแล้วก็เพื่อนคนเนี้ยก็พาไปรักษากับร่างทรงนะแล้วก็ร่างทรงเนี่ยบอกเลยว่าเมียน้อยเนี่ยเป็นคนทำแล้วก็เมียน้อยเนี่ยทำใส่เมียหลวงด้วยแต่เมียหลวงเนี่ยคือว่าดวงเขายังไม่ตกของอ่ะมันก็เลยสะท้อนกลับไปที่ไปหาที่เมียน้อยเองคือเมียหลวงเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เออคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่มีบุญคือเขาเรียกว่าเมียเมียน้อยเนี่ยทำของใส่คนที่ว่ามีบุญบารมีมากกว่าตัวเองเพราะว่าเมียหลวงเนี่ยเหมือนเขาก็เป็นคนมีบุญบารมีเก่าอะไรของเขาเยอะ คือเมียหลวงเนี่ยก็จัดว่าเป็นคนใจเย็นนะที่ว่ายอมให้สามีเนี่ยมีเมียน้อยมาแบบโอ้โหนานมากอ่ะจนมาเข้าปีที่เจ็ดเนี่ยผู้ชายเหมือนกรรมตามสนองอ่ะผู้ชายก็โดนของเนี่ยเป็นบ้าเป็นบอไปยังดีที่ว่าเออทางบริษัทอะทางเจ้านายเนี่ยก็ไม่ได้ไล่ออกนะแต่ว่าหักเงินเดือนไปแล้วก็เขาเขาเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเขาก็โทรมาคุยกับทางภรรยาว่าเออสามีคุณเป็นโรคประสาทนะน่าจะไปหาจิตแพทย์พูดไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ทำงานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำงานดีแต่หลังๆเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีสมาธิเป็นเออทำงานแบบทำงานได้นะแต่ไม่มีสมาธิเหมือนคนแบบเออเหมือนคนที่แบบจิตไม่อยู่เหมือนคนที่แบบเหมือนเพ้ออ่ะเหมือนคนที่แบบจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่รู้ลอยไปไหนอะไรเงี้ยบางทีก็นั่งตาลอยอะไรของเขาไม่รู้บางทีแล้วก็ที่ทะเลาะกันหนักๆก็เพราะว่าเออลูกค้า โทรมาด่ากับเจ้าของบริษัทว่าเนี่ยเออเนี่ย พนักงานคุณนะอะไรก็ไม่รู้อย่างงู้นอย่างนี้เงี้ยเขาก็เลยเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออไม่ปกติเขาก็เลยโทรมาบอกทางทางภรรยาไงว่าให้พาผู้ชายคนนี้ไปหาจิตแพทย์เถอะเขาน่าจะเป็นโรคประสาทนะ อาการเริ่มไม่ปกติทีเนี้ยทางเมียเขาก็เริ่มเริ่มรู้สึกเหมือนกันว่าสามีเริ่มไม่ปกติจะไปหาแต่เมียน้อยท่าเดียวแล้วก็ชอบนั่งตาลอยเพ้อ แต่ว่ายังยังดีตรงที่ว่าคือยังดีตรงที่ว่าทางฝ่ายผู้ชายอ่ะเป็นคนมีเซนส์ แล้วเขาก็รู้ว่าเขาโดนแต่เขาไม่รู้ว่าใครทำแล้วก็เป็นจังหวะที่ว่าอาจจะอาจจะอาจจะเป็นจังหวะที่ว่าดวงเขายังไม่ถึงคาดก็ได้เขาก็เลยไปเจอ คนที่แบบเออสามารถรักษาเขาได้หายแล้วก็หลังจากที่เขาหายเนี่ยเขาก็เลิกเลิกกับเมียน้อยไปเลยคือไม่ไม่ไม่คบไม่คุยไม่อะไรกับผู้หญิงคนนี้แล้วคือกลัวแล้วก็ ทางทางทางเมียหลวงเนี่ยเขาก็คือให้ เออให้พูดจริงๆอ่ะคือทางเมียหลวงเนี่ยจริงๆก็เอออยู่อยู่กันเพราะลูกนะทางเมียหลวงเนี่ยรู้รู้ว่าแฟนตัวเองอ่ะนิสัยไม่ดีแต่ที่ว่าอยู่กันเนี่ยอยู่กันเพราะลูกเหมือนอยู่กันแบบเพื่อนอ่ะทางผู้หญิงก็เหมือนกับว่าคิดคิดซะว่าเออผู้ชายคนนี้เหมือนเป็นเพื่อนอ่ะก็คืออยู่อยู่กันไปก็ แต่ว่าพอพอมาเจออะไรแบบนี้มันก็ทำให้ฝ่ายชายคิดได้ไงว่าเออเนี่ยพอตัวเองเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีใครรักเขาจริงเท่าครอบครัว แล้วก็เออเพื่อนฝูงเนี่ยก็บางคนก็พึ่งได้บางคนก็พึ่งไม่ได้คือพอไปเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะเพื่อนบางคนก็เอาไปนินทาหาว่าเขาเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิตแต่เพื่อนบางคนที่ว่าเออรู้ทางเนี้ยก็พาไปรักษาทางเนี้ยมันก็ก็จากจากที่ว่าจากที่ผิดปกตินะพอไปรักษาเนี่ยหายทันทีเลยเขาก็ไปรักษาโดยวิธีของเขาอะค่ะ ก็ เอ่อท่านใดที่สนใจอยากจะดูดูดวงกับดิฉันนะคะก็ เอ่อแอดมาได้นะคะใต้คลิปเนี้ยจะมีไลน์ค่ะไลน์ก็ A E T A R O T นะคะถ้าเนี่ยค่ะ คือดิคือตอนนี้ดิฉันไม่ได้เอ่อทำช่องหมอดู YouTube กับช่องเบนจามินแล้วนะคะก็ท่านใดที่อยากจะดูคลิปดูดวงให้มาที่ youtube dot com slash o w o w สองสองสี่ อะค่ะหรือ search นะคะ search คำว่าออนมณีจันทร์เข้าไปที่เว็บ YouTube ค่ะพิมพ์คำว่าออนมณีจันทร์นะคะ ก็จะขึ้นมา ก็รับดูอยู่หลายอย่างอะค่ะ ก็ลายนี้นะคะใช้ลายนี้ ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ